รูปนี้
บักโน่ง มายุ่งกับลูกสาวกูอีหยัง เบิ่งสภาพเจ้าของนะแม่ หน้าตาไว้มันอึ่งยืน มึงลงแลบลิ้นมึงดูหันอะดิ ปานอึ่งเผากินแมงเม่า มายุ่งกับ มึงดูหันลูกสาวกูเป็นคนระเบียบเรียบร้อย นี่หน้าตาตะเพียง คนมารยาท กุลสตรี เบิ่งสภาพมึงดูหัน
โอ้ยงูงูงู
นี่แหละคนนิ่ง กุลสตรีแลบลิ้นมึงดูลูก อ้าวหุยหน่งเลย เอาไปเมียนให้กูได้ โอ้ย
ครับสิ
ใจเย็นใจเย็นอยากลึกไหลอย่าลึกลึก ติดแดงบ่อยช่วงนี้นะ เพลงเพลงสังกะลีเร็วๆนู้น
เร็วนี้
เร็วๆนั้น